ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวปลากัดทุกท่านผมเต้เบต้าครับนะครับ คลิปนี้ เราจะมาคัด ดราก้อนสโนว์กันฮะ นี่ดราก้อนสโนว์ นี่ปลา2 เดือนเกือบ3 เดือนแล้วนะ ได้เวลาขึ้นฟอร์ม เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่าแจ่มไหมดราก้อนสโนว์ชุดนี้ ไปครับ พอดีพ่อปลามันค่อนข้างจะอายุเยอะ แต่ก็ใช้ได้ครับ เราคัดแต่ตัวผู้มาก่อนนะนี่เจอเลยฮะ มาเลยโอ้ยเชิงดีเลยตัวนี้ ไซส์นี่ 1.2 ละ ไปฟอร์มต่อยสัก2 อาทิตย์ นี่ฮะ แล้วก้อนสโนว์ปลาเลือดร้อยเนาะ ก็ คัดตัวใหญ่ก็พอแล้ว เพิ่งกินด้วยเนี่ย นี่ตัวเมียเนาะ ตัวเมียเอาไว้ก่อน เราคัดแต่ตัวผู้ขึ้นมาฟอร์มเนาะนี่ไง ตัวผู้ อ่ะ ใช้ได้ใช้ได้ แจ่มชุดนี้แจ่ม แจ่มแมว มันจะได้แบบไม่ต้องกัดกันหางแหว่งนะฮะนี่ฮะ แล้วก็สโนว์ก็คือเหมือนเรดดราก้อนแหละครับแต่ว่า เนี่ยสโนว์ก็คือ มันจะมีผงเหมือนแป้งสีขาวเนี่ยลามลงไปที่เครื่องที่หางที่ชะน้ำอะไรพวกเนี้ย ทำ เอาสนุกฮะพอดีดราก้อนสโนว์เนี่ยคือ จีนเนาะ คือรับซื้อแบบตลอดเลยฮะไม่มี limit รับซื้อตลอดเวลา ผมก็เพาะทีละคอกสองคอกอะไรเงี้ย คือหาเลือดไขว้เลือดกันไปกันมาอะไรเงี้ยฮะ ทำไว้แบบเวลาจีนเขาสั่งจะได้มีส่งเขาอะไรเงี้ยฮะ หรือไม่ก็แบ่งพวกลูกฟาร์มมาเอาไปทำกันนะฮะส่วนใหญ่ผมจะแบ่งให้ลูกฟาร์มไปทำนะครับ แบ่งให้ ผู้ชมทางช่อง FC ด้วย นิดๆหน่อยๆก็แบ่งๆกันไปทำครับ แล้วผมถึงเวลาผมก็ ไปตาม ให้เขาเอาลูกมาขาย ประมาณนี้โอ้ยของที่ตัวผู้ที่สวยเยอะฮะ ก็ มานี้ฮะ เดี๋ยวเรามาดูตอนคัดเสร็จแล้วก็ได้ครับ คือ ก่อนจะตัดเนาะ แล้วก็สโนเนี่ย ถึงมันจะราคาไม่ค่อยแรงเนาะแต่มันก็จะมีตัวแบบตัวท็อปตัวอะไรแบบทรงเทพๆอะไรอย่างเงี้ยก็ ราคาก็หลักพันอยู่ฮะแต่ว่า ตัวทั่วไปเกรดทั่วไปก็คือหลักร้อยหลักร้อยแต่ว่าจีนก็เหมาหมด แต่จีนช่วงนี้จะซื้อถูกซื้อหลักสิบแต่ก็ได้ราคาอยู่ดีฮะก็ขายได้ทั้งคอกเนาะ คือใครแบบไม่รู้จะทำปลาอะไรก็เนี่ยฮะเรดดราก้อนสโนเนี่ยฮะ คือมันขายได้ทั้งคอกอะครับเลือดมันนิ่งแล้ว มันก็ เลี้ยงแค่ให้โต แค่นั้นแหละถ้าเผื่อแบบไม่ได้ทำประกวดหรือทำแข่งขันอะไรนะทำเพื่อส่งออกอะไรเงี้ยเลี้ยงแค่ให้โตโตแล้วก็ ขายง่ายฮะ ขายง่ายจริง เนี่ย เราคัดสวยๆไว้ก่อนเนาะพวกธรรมดาธรรมดาเราก็ค่อยส่งนอกใช่ไหมล่ะเพราะเขาซื้อหลักสิบ ช่วงนี้ ตลาดจีนค่อนข้างมีปัญหาเรื่องพวกโควิดเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มาอยู่เงี้ยเดี๋ยวก็สนามบินปิดเดี๋ยวก็อะไรเงี้ย ทำไว้ เหมือนกับว่า เป็นเรียกว่า ทำปลาเป็นอาชีพหลักทำเรดดราก้อนสโนว์เป็นอาชีพเสริมประมาณนี้ก็คือมันขายได้ทั้งคอกอยู่แล้วไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมาย เดี๋ยวก็เราไปดูกันครับว่าได้ทั้งหมดกี่ตัวฮะเดี๋ยวตัดไปตอนคัดเสร็จแล้วเฉพาะตัวผู้เนาะ นะครับ นี่ครับคัดเรียบร้อยเอามาใส่โหลเรียบร้อยอันนี้เราขุนนะ ขุนเพื่อเดี๋ยวเราจะดูฟอร์มมันขุนสัก อาทิตย์หนึ่งอะ เปลี่ยนน้ำ2 ครั้งนะภายใน1 อาทิตย์ ให้มันแบบได้กลางเครื่องกลางคีบอะเหมือนระเบิดเครื่องอะครับ เอามันขึ้นมาแบบขยายเครื่อง เพราะมันอยู่ในบ่อมันไม่ได้กลางเนาะเนี่ย ทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำมันก็จะได้กลางเครื่อง เราช่วงนี้เราก็จะดูด้วยว่า เครื่องตัวไหนมันสวยอะไรเงี้ยตัวไหนมันคมเนี่ยไงเอาขึ้นช้าแหว่งเชีย กัดกันในคอก หางแหว่งให้ชนะแหว่งเนี่ยเห็นไหม แหว่งนิดนึง ที่เราก็มาดู ทั้งหมดตัวผู้เฉพาะตัวผู้นะ36 ตัว ที่คัดขึ้นมา แล้วก็จะเหลืออีกนิดๆหน่อยๆที่เป็นตัวไซส์เล็กๆเดี๋ยวรอมันโตกว่านี้หน่อยพวกหางคอก ที่เหลือจะเป็นตัวเมียคอกนี้ได้ประมาณ200 ตัวได้น้อยแต่ว่าโตไว ยังไม่3 เดือนเลย2 เดือนกว่าจะเข้า3 เดือนเนาะ ก็ได้ไซส์ละ นี่ไซส์ประมาณ 1.1 กับ 1.2 นั่นเอง คมนะจ๊ะคมนะจ๊ะ สายนี้ผมคมอยู่แล้ว ก็เป็นสายเดิมที่ผมทำมาเลยครับ ก็ไปดึงของน้องกลับมาตอนแรกหมดแล้วแหละ ไปดึงให้น้องเอากลับมาให้พี่หน่อยดิ ผู้หนึ่งเมียสาม เอามาไขว้หน่อย จับไขว้ไว้เดี๋ยว มันชิดมากทรงมันจะไม่สวย พวก ไอ้ดราก้อนนะตระกูลดราก้อนหน้ามันจะไม่โค้งนะ หน้ามันจะเป็นทรงเนี้ยปลาดราก้อนหน้ามันจะงองอตรงปากนิดนึง ไม่ต้องแปลกใจไอ้พี่ทรงประกวดทำไมหน้าไม่โค้งทรงดีทำไมพวกดราก้อนพวกอะไรหน้าไม่โค้งหน้าของสายดราก้อนจะประมาณนี้ฮะ เป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ต้องตกใจ สายดราก้อนสาย CTPK พวกหางหนามเนี่ยที่มีเลือดดราก้อนหน้ามันจะทรงนี้หมด นี่ตัวนี้สวย เฮ้ยใช้ได้เลยของตัวนี้ บ้า ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ก็ 36โอ้เดี๋ยวน้อยเหมือนกันนะเนี่ยก็ได้ประมาณสัก แบ่งได้นะแบ่งได้เดี๋ยวผมนับก่อน เพราะผมต้องแบ่งให้ลูกฟาร์มอีก10คู่10คู่10คู่ ถ้าใครจะแบ่งก็ทักมาได้ครับเอางี้เลยกัน ตัว200รวมส่ง ใครถูกใจก็นี้เอาไปฟอร์มต่อได้เลย ปลากำลังจะเข้า3เดือน200รวมส่ง ทั้งผู้ทั้งเมีย ผู้ก็20เมียก็200ทักได้ทักได้ แบ่งแค่30 16 20ผู้แบ่ง26ตัวอ่ะตีไป30ตัวก็ได้อ่ะผู้แบ่ง30เมียแบ่ง30โอเคตามนู้น สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ นะฮะ เลสดราก้อนสโนว์เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาเป็นเท่านี้ สวัสดีครับ